สวัสดีค่ะรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาค่ะคุณ FC ทุกท่านมาดูน้องนกยุงกำลังหัดขับอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่3นะคะวันที่3อยู่ที่สนามรอเหมือนเดิมนะคะณตอนนี้ก็อยู่กลางสนามนะคะ หัดอยู่ที่สนามรอนะคะ รอบ้านเกิดของน้องนกยุงนะคะนี่นะคะ สนามรอ บ้านเกิดของน้องเขาตั้งแต่เล็กๆ น้องเขาเรียนอยู่นี่นะคะ วันนี้มาสองคนค่ะวันนี้มาสองคน แม่กับลูกนะคะวันนี้นะคะ ไม่รู้จะรอดหรือไม่รอดนะคะคุณ FC ทุกท่านก็มาช่วยลุ้นนะคะมาช่วยลุ้นนะคะว่าจะรอดหรือว่าจะยังไงก็ แดงๆปึ๊ด
โอ้ย น้องเอ้ยเซอร์เกียร์ค่อยล่างก็ได้ ไม่ใช่แม่ แม่ดึงช่วยดิแม่ แม่ยังไม่ไป
ดันไปนี่ดิ เอา
ก็แม่ก็หักไปใหม่สิเมื่อกี้ เอา หักมา
แม่ต้องช่วยนะคะช่วย กดปุ่มถอยช่วยน้องนกยุงนะคะ เกียร์ถอยรู้สึกว่าจะแข็งนะคะ
แรงไม่ถึง
น้องนกยุงบอกว่าแรงไม่ถึงนะคะ กินข้าวน้อยนะคะแรงก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ วาซาน
หักโลโก้อะ
หัดขับไปเรื่อยๆนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะนี่นะคะวันนี้ก็จะหัดขับสองคนแม่ลูก วันก่อนก็แอดสองเนาะค่ะเนาะก็มาเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้มาสองคนนะคะ พอละมั้งถอยกลับคืนลูก สนามกว้างๆ ให้เราดูจากใส่เกียร์ก่อนเราค่อย เดินหน้าต่อไป บาซาน บริเวณโรงเรียนก็จะประมาณนี้นะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะสนามหญ้า กว้างค่ะกว้าง จะไหวไหมเนี่ยน้องนกยุง
ไปสิ
ไหว
วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
คุยดังๆให้คุณ FC
อะ
แม่ได้ยินหน่อย วันนี
วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน
้ดีกว่าเมื่อวานนะคะ น้องนกยุงบอกว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวานนะคะคุณ FC ทุกท่านนะคะ
โอ้วันนี้มาเที่ยงครึ่ง มาเที่ยงแล้วเรามา
ใช่ มาถึงนี่ก็เที่ยง แหละ นี่ค่ะ ก็จะมาหัดขับวันละชั่วโมง2 ชั่วโมงนะคะ
ลำบากเนาะ
ไม่ใช่ แดงๆไม่ใช่ จับตรงกลาง นี่นะคะ ก็ยัง กดเกียร์ถอยยังไม่คล่องนะคะน้องนกยูงนะคะ เพราะเกียร์ถอยเนี่ยรู้สึกว่าจะแข็งนะคะ ใช้พลังแรงนะคะแต่น้องนกยูงนะคะกินข้าวน้อยแรงก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เกียร์อะไรก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ใส่ได้หมดแล้วเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เนี่ยก็ใส่ได้แล้วนะคะน้องนกยูง ก็ยังเหลือแต่เกียร์ถอยนะคะยังใส่ยังไม่คล่องนะคะยังไม่คล่องตัวนะคะ หัดทุกวันป้าอรเชื่อนะคะว่าต้องทำได้นะคะต้องทำได้ นะคะ นะคะ สนามหญ้าที่รอนะคะ รอบ้านเกิดน้องนกยูงนะคะกว้างมากนะคะนี่นะคะ ป้าอรกับน้องนกยูงก็จะมาหัดขับตรงนี้ทุกวันนะคะทุกวัน3 วัน ต่อๆกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากด ไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะ